กราบสวัสดีค่ะกราบสวัสดี FC ที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง โฟร์ เกม เมอร์ นะคะ เดี๋ยวจะไปเพิ่มคำว่า Channel อีก <laughs> ก็วันนี้จะมาสอนโหลด รูปภาพใน Google แต่มันโหลดไม่ได้นะคะ แต่เวลาเรากดดาวน์โหลดปุ๊บ มันดาวน์โหลดรูปภาพไม่ได้นะคะ ก็จะมาสอนวิธีแก้ปัญหา เดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้ดูนะ แป๊บนึง อ่ะหนูจะเอาเป็นทะเล เอ้ยไม่เอาดิ ภูเขาดีกว่า ไม่เอาดีกว่า เอาเป็นรูปนักแคสเกม นี่ค่ะ ก็จะมีหลายรูปเลย หรือจะเอาเป็นอนิเมะ Free Fire ก็ได้นะคะ <coughs> อนิเมะ นี่นะคะอนิเมะ Free Fire ไม่ได้เจอนี่หนูอยากได้รูปนี้ กดดาวน์โหลดนะคะ นี่นะคะกดจิ้มค้างนะคะ กดจิ้มค้างแล้วก็ดาวน์โหลด ก็กดดาวน์โหลดแล้ว เราเข้าไปดูดิ ไม่มีเลยเนี่ยเห็นไหมไม่มีเลยนะคะ นี่ไม่มีเลย ไม่มีเลยทำยังไง เดี๋ยวจะสอนวิธีทำนะคะ ก็ กดไปนี่นะคะนี่ Google นะกดเข้าไปนะคะ แล้วก็พิมพ์คำว่ามันก็จะมีรูปเหมือนกันเลยนะคะ พิมพ์ไว้ที่เราอยากได้ เท้าตัดเฉย คนดู นี่นะคะอนิเมะ Free Fire นี่นะคะหนูอยากได้อันนี้นะคะ มันจะมีหลาย อันกว่าเมื่อกี้นะคะแล้วก็กดดาวน์โหลดรูปภาพนะคะ นี่ค่ะ นี่ดาวน์โหลดเสร็จแล้ว โอเคนะคะ เราก็กด เราก็เข้าไปดูในรูปภาพนะคะ มีเปล่า ถ้าไม่มีกูจะงึดเลย คนดู มีเปล่า เอาใหม่ดิ กดคำว่าเปิด <coughs> เข้าไปดูดิ อ้าว เข้าผิด เข้าไปดู เฮ้ย เดี๋ยวนะ มันจะไม่มีจริงๆหรอวะ เนี่ย มันจะไม่มีจริงๆหรอ นี่ไง เจอแล้ว เจอแล้วคนดู นี่นะคะ คนดู นี่ นี่ นี่นะคะ นี่นะคะ สมมุติหนูอยากได้อีกอันนึง ก็กดเข้าไป จะมีอีกอนิเมะหนึ่งที่หนูอยากได้ก็คืออันนี้นะคะ กดค้างเหมือนเดิมเลยค่ะ ดาวน์โหลดรูปภาพก็จะเป็นแบบนี้ กดคำว่าดาวน์โหลดนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เข้าไปดูกันเลยค่ะ เข้าไปดู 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 นี่ มาเร็ว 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 โอเค สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง โฟร์ เกม เมอร์ นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย